สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางคุณโซดาน้ำได้โพสต์ บทความดังนี้ครับ มีโจรอยู่คนหนึ่งคุยโวกับบรรดาลูกสมุนอย่างภาคภูมิใจ พี่สาวกับพี่เขยของข้าแม่งโง่บรรลัยเลย แค่ข้าบอกว่าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี มันทั้งคู่ก็เชื่อซะสนิท แถมยังฝากข้าไว้กับผู้มีพระคุณของพวกมัน ข้าก็เลยยกเขาบ้านของ ผู้มีพระคุณ มันซะเลย สุดยอดลูกพี่แม่งโคตรชั่วระยำหมาดีจริงๆสมกับที่เป็นเสาหลักของคนสารเลวอย่างพวกเรา ฮึฮึพวกมึงอย่าชมกูมากกูใจคอไม่ดีฮึฮึ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวกับคนกกอกถัดมานะครับบอกว่า อาจารย์โซดาน้ำท่านก็ช่างสรรหาคำ พูดมาร้อยเรียงเป็นบทความที่ บรรจงเรียบเรียงออกมาก็ช่างโดนใจข้าน้อยยิ่งนักฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ ถัดมานะครับบอกว่าเมื่อไหร่โจรจะหลุดถัดมานะครับบอกว่าโจร400 หาร 2ใช่หรือไม่ ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะใช่นะ ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้โจรตัวนี้น่ะเข้าบ้านใครไฟไหม้หลังนั้นขนาดบ้านมันเอง ยังเผาเลย ถัดมานะครับบอกว่า บัก200คนบาป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางทนายรัชพลสิริสาคร ได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ในเรื่องทนายความของลุงพล ในคดีน้องชมพู่ตอนนี้หลายคนก็สงสัยอยู่ว่า จะเลือกพรรคเดิมเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หรือเปล่า หรือว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ ก็ร่ำลือกันไปนะครับว่า ทนายของลุงพลเนี่ยนะครับ จะมีออ่างหรือจะมีรอเรือ ไหมหรือจะมีต่อเต่าไหม หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด หรือว่าชุดใหม่เนี่ยจะเป็นนอมินีหรือเปล่า เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีข่าวออกมามากมาย แล้วก็ที่สำคัญอักษรย่อเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ หลายคนก็ลุ้นนะครับว่าออ่างรอเรือต่อเต่านะครับ หรือ ว่าจะมีออ่างรอเรือนะครับ หรือว่าจะมีทนายชุดอื่น แล้วก็จะมีออ่างรอเรือร่วมด้วย อันนี้ก็เป็นที่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าจับตาดูอยู่นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้น่ะเอาจริงๆ ตัวผมเองได้เข้าไปยื่นใบถอนทนายแล้ว แน่นอนนะครับที่ศาล ซึ่งหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าศาลมีคำสั่งให้รอไว้ก่อน ยังไม่มีคำสั่งให้ถอนแต่ว่าให้รอไว้ก่อน กว่าที่ทางลุงพล จะมีทนายใหม่ เพราะว่าศาลมองว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าจำเลยไม่มีทนายปุ๊บ แล้วเดี๋ยวจะมีการขอเลื่อนคดีเพราะว่าการเปลี่ยนทนายอะไรเนี่ย และจะเป็นเหตุให้อ้างเลื่อนคดีเดี๋ยวจะเป็นการประวิงคดี ไม่อยากให้จำเลยอยู่ในช่วงสุญญากาศคือไม่มีทนายดูแลนะครับ ถ้าหากทนายชุดเก่าจะถอนเนี่ยนะครับก็ต้องมีทนายชุดใหม่เข้ามาดูแล สับเปลี่ยนกันสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และคดีจะได้ไม่ต้องเลื่อนเพราะว่าถ้าคดีเลื่อนไปเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายหนัก เพราะฉะนั้นศาลก็เลยบอกว่าให้รอก่อน ให้รอแต่งทนายใหม่มาก่อน ซึ่งจริงๆวันนั้น เนี่ยศาล จะไต่สวนลุงพลด้วยซ้ำแต่ว่า ผมก็ต้องเรียนทางเจ้าหน้าที่ บอกว่า ฝากให้ไป เรียนท่านผู้พิพากษาว่าทางลุงพล มีทนายแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งเข้ามา รอให้ถอนก่อนนะครับศาลก็เลยบอกว่า รอให้ตั้งเข้ามาแล้วค่อยอนุมัติให้ถอนความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนได้พูดผ่านทางคลิปวิดีโอ ในช่อง YouTube ดังนี้ครับ เห็นพูดอยู่หลายวันหลายครั้งไม่เคยติดใจ ไม่เคยอะไรปล่อยตลอดเพราะอยากให้น้องมีรายได้ ซีว่าวให้เอ้ยซีว่าวให้พี่เขยจะของว่าวไปเลย อยากให้น้องมีรายได้ดีใจที่น้องมีรายได้ เหมือนคนอื่นเขา ที่เอาเรื่องพี่สาวตัวเองไปยำปล่อยตลอดแต่มาวันหนึ่งได้ยินว่าสร้อยที่ซื้อให้แม่สร้างภาพ เอานามาล่อ ความคิดต่ำๆมันอยู่ในสมอง คนที่เกิดมาจากท้องยายสมควรได้ยังไง ถ้ามึงคิดดีอะไรกว่านี้ไม่ได้ มึงไม่ต้องไปคิด รู้อยู่ว่าทำคอนเทนต์อยากให้คนมาด่ามาว่าแล้วก็ตอบโต้เขา แต่มันเกินไปหรือเปล่า เอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาพูด วันนี้ ที่มาพูดไม่ใช่เพราะอะไรเพราะคำคำเดียวเท่านั้นเลย อะไรที่ซื้อให้แม่เนี่ย เรา ซื้อให้ด้วยใจอย่ามาดูถูกความรู้สึก มึงรู้หรือเปล่าพ่อแม่ทุกข์ เพราะการกระทำเท่าไหร่แล้วเนี่ย คนอื่นด่าเนี่ยโอ้โหเอาไปให้พ่อแม่ ให้พ่อให้แม่ดู ไอ้ตัวเองด่าพี่สาวตัวเองงอกงอกอยู่เนี่ย เอาไปให้พ่อแม่ดูหรือเปล่า มึงด่ากันแค่ไหน คนประเภทนี้เนี่ย ก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า คนอยู่ในโลกนี้เนี่ย มันยังทำแบบนี้อยู่หากินกับเขาโดยการว่าเขาเรื่องตัวเองเคยเอามาพูดบ้างหรือเปล่า มึงเตรียมจะเหยียบย่ำครอบครัวพี่ไปถึงไหน เอามาซีดีที่บอก จะช่วยลุงได้น่ะ จำได้หรือเปล่า คิดถึงความดีเขาบ้างหรือเปล่า ไปว่ายูทูบเบอร์คนหนึ่ง แล้วทัวร์ลง แล้วบอกว่าทัวร์ลงทัวร์ลง ก็ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้นน่ะเอาอะไรมาแก้ปัญหา โหซีดีที่ช่วยลุงได้เนี่ย ซีดีช่วยลุงได้ เพื่ออะไร ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ป้าแตนใครๆก็รู้ว่าไม่ได้เรียนสูงต้องมาทำงานตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่นเพราะต้องสละให้น้องๆได้เรียนจนจบ ปริญญาทุกคนดังนั้นจึงมีความผูกพัน รักน้องมากกว่า น้องรักตัวป้า นี่เป็นสิ่งที่ดีของป้าเองแต่เมื่อทุกคนโตและแยกกันไปมีครอบครัว ทุกครอบครัวมักจะรักครอบครัวตัวเองมากกว่าพี่น้อง เว้นแต่ป้าที่ยังรักน้องๆ ไม่เสื่อมคลาย เมื่อน้องสร้างปัญหาให้ป้า ป้ารับได้ทนได้แก้ตัวแทนได้ หวังให้น้องมีรายได้ทำทุกอย่าง แต่น้องๆไม่เคยหันมามองป้าเลย นั่นป้าก็ยังทนได้ แต่ที่ป้าทนไม่ได้เพราะป้าทำความดีกับแม่แต่ถูกเอามาถากถาง จึงเป็นที่มาของการเปิดเผยสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจ วันนี้ สมการ จึงออกมาชัดเจนว่าใคร เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องขึ้น คำตอบ ก็นักวางแผนไงแต่ใครนะ ที่ฉลาดถึงวางแผนได้ คงทายถูกทุกคนครับทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 Merry Christmas ครับป่าตองภูเก็ตลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่าสุดยอดเลยครับท่านถัดมานะครับบอกว่า ไอ้น้องชายนี่มันจุดๆๆแต่อวดฉลาดถัดมานะครับบอกว่า คุณนิทัศน์สรุปได้ชัดและตรงกับป้าแตนสื่อออกมามากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายมีความคิดเห็นที่ลึกซึ้งและรอบคอบมากเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเห็นครอบครัวนี้แล้วเศร้าใจ รุ่มร้อนไปด้วยไฟริษยาถัดมานะครับบอกว่าคนไม่ได้เรียนสูงแต่ความคิดไม่ได้ต่ำ สุดยอดค่ะท่านถัดมานะครับบอกว่า คิดเหมือนท่านทนายเลยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการพิเศษเพราะสร้อยเส้นเดียว วันนี้เห็นช่อง YouTube หลายช่องเอาคลิปของป้าแตนมาลง ฟังแล้วสะดุ้ง จำต้องรีบถอดสมการให้ทุกท่านได้พิจารณา เหตุผลที่ป้าแตนมาไลฟ์ในครั้งนี้เพราะถูกดูถูก เกี่ยวกับสร้อยเส้นเดียว ที่ป้ามอบให้กับแม่ ป้าจึงระบายออกมา ขอคัดเอาเฉพาะบางตอนมาลงนะครับ มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าคนที่ทำผิดมักจะให้ร้ายคนอื่น มักจะโยนความผิดไปให้คนอื่นตลอด จำคำนี้ไว้เลยนะครับ ไม่ได้หวังให้เป็นพยาน เพราะสิ่งที่เจอทุกวันนี้ใครเอามาให้ เพราะใครเป็นต้นสายปลายเหตุ จึงไม่หวังใครเป็นพยานให้ไม่ต้องห่วง จากคำพูดของป้าแตน เมื่อถอดสมการออกมาเชื่อว่าเกือบทุกท่านคงคิดเหมือนทนาย ป้า บอกเป็นนัยยะว่า คนที่ทำผิดมักจะให้ร้ายคนอื่น หรือโยนความผิดให้คนอื่น ดังนั้น ในเวลานี้ใครล่ะที่ให้ร้ายครอบครัวป้า ไม่ได้หวังให้เป็นพยาน เพราะสิ่งที่เจอ ใครเอามาให้ ใครเป็นต้นสายปลายเหตุ นั่นแสดงว่าคนที่อ้างว่าจะมาเป็นพยานหรือมาช่วยนั้น แท้จริงคือตัวพยานนั่นแหละเป็นต้นเหตุ ดังนั้นเมื่อพยานเป็นต้นเรื่องในเรื่องที่เกิดขึ้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเป็นพยานให้